บุยบุยอ้าวสวัสดีช่วงห้าโมงเย็นโดยประมาณกัน บัดเถอะหลังจากที่ผมปักเบ็ดไว้ประมาณสี่สิบชั่วโมงน่าจะได้โอ้ยมาแม่ผมตัว อ่านี่ครับนะอ่ามีเสียงเขียดร้องด้วยครับนะ นั่นผมเชื่อว่าหลายคนหลายท่านคงคิดถึงบ้านนอกบ้านนาเหมือนกันกับผมครับนะโอ้ยนะมาทงมาทาย้ำนักย้ำหนาเรโทสไปโรซิสหรือโรคสี่ดูโอ้ยขยันหยาบคายโอ้นะโรคฉี่หนูครับมันลั่นครับมันลั่นเขาเรียกมันลักลั่นอ่าเรโทสไปโรซิสครับมันฆ่าชีวิตคนไทยชาวไร่ชาวนาไปหลายต่อหลายล้านคนแล้วนะครับระวังระวังต้องใส่รองเท้าบูทนะจะบอกให้โอ้ยเนาะ อ่าโอ้ไม่สาวน้อยอ่าเราเลยที่ปักไว้ประมาณ อียังข้อแค่ครับพวกนี้ พิจิยันตัวโอ้ยหลอดดูดแนวแก้ครับเบิ้ลพวกนี้ขึ้นหลอดสวยนะไม่เกี่ยวกันนะครับนะอ่าหลังที่ผมปักไว้ ประมาณสิบหลังน่าจะได้เอาสิบคันนะครับนะอ่าเราจะมาเยี่ยมมายามว่าจะได้จะโดนไหมหรือจะไม่ โอ้ยเสียงฟ้าร้องครับ ฟ้าร้องครวญครางน่ากลัวจังโอ้ยเนาะเราจะรีบดูแล้วจะรีบกลับบ้านครับนะโอ้ตะวันหลอดดูดแนวแก้ไหมครับพวกนี้ เออเออเออเนี่ย โอ้ยหลอดดูดแนวแก้ครับพวกนี้ สนใจใต้คลิปใต้เม้นใต้คลิปครับหลอดดูดแนวแก้เอาไม่เกี่ยวกันครับเนาะอ่าหลังแรกโอ้มันสาวน้อย ฮู้ โอ้ผมตกใจแทบแย่ครับแนวแก้ผมหลุดเลยครับพวกนี้โอ้พวกนี้ นั่นจะเป็นนกตัวใหญ่ครับนะโอ้ผมสะเดือดดงเลยไหม โอ้ยน่ากลัวจัง โอเคครับหลังแรกจะได้จะโดนโอ้น่ะ ว่าแย่จัง ไม่ดู <laughs> ไม่ถูกอ่าหลังต่อไปจะได้จะโดนไม่รู้ไม่ใช่กันด้วยกันกับผมครับสามเออไม่ใช่ดิห้าหลังโดยประมาณการครับเนาะโอ้นี่ครับเนาะย้ำนักย้ำหนาครับมาถูกมาทาเรโทสไปโรซีหรือโรคฉี่หนูต้องระวังระวังนะจะบอกให้ อ่าหลังนี้เป็นไงนี่ อ่ามีการเกี่ยวข้อเขาครับโอ้โอ้ โอ้คือแย่ถูกคือเสียใจแต่ไม่ถูกอีกแล้วครับโอ้น้ำตาจะไหลหลัง อ่าหลังต่อไปยังไงมาลุ้นมาเชียร์มาชมด้วยกันครับเนาะ ลมเย็นเย็นบ้านเราดีก็ห้องแอร์ไม่ได้ครับโอ้ผมเริ่มเวียนหัวแล้วโอ้โอ้ โอเคนะครับไปยังต่อไปครับ เฮ้ยคุณครับนะบรรยากาศตอนเย็นจะประมาณนี้ครับผมแหละผู้คนสัญจรไปมากลับบ้านกลับช่องครับเหลือแต่ผมหรือไม่ได้กลับไปใส่บ้านใส่อยู่นี่ โอ้แม่สาวน้อยหลังนี้จะได้จะโดนไม่รู้มาเชียร์มาชมครับนะโอ้แม่สาวน้อย โอ้โอ้แม่สาวน้อยหล่อนดีครับโอ้น้ำตาจะไหลหลังโอ้ยในชีวิตนี่คือสิเป็นจังซี่เนาะพี่น้องลูกป่านาอาคือปัจจุบันเพิ่นว่า ยังครับ อีกประมาณสามหลังโดยประมาณการครับเนาะโอ้ฝนก็ตกรินซอสแซ่บบรรยากาศน่ามีเพศสัมพันธ์ครับตอนนี้นะโอ้ยพูดไปพูดมาผมเริ่มมีอารมณ์ทางแพทย์แล้วครับโอ้ไม่ใช่ดิอ่านี่ครับยังครับ นี่ครับตัวนี้ผมจะปักบอดเบ็ดไว้ปักบอดพระเจ้ามูหยาดเบี้ยวเนาะพี่น้องลูกป่านาอา อ่าตอนนี้ผมจะปักบอดครับตัวมันจะมีปลาเข็งใหญ่หรือไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับจะเป็นปลาเข็งแหยดไม่ใช่แหยดธรรมดาครับแหยดเยี่ยวด้วยครับ หลังนี้เป็นยังไงวะ โอ้ มิดซอรอ โอ้ บักเนี่ย น้ำตาจะไหลครับ โอ้ โอ้ สาวน้อยดีครับนะ ช่วงประมาณห้าโมงเย็นโดยประมาณหรือจะหกโมงเย็นครับ กกไม้ไงเขาบอกงำนะครับ แล้วกกขาไงงำยังนะพี่น้อง ลุงป้าน้าอา งำหำ <laughs> โอเคครับ เดินต่อไปครับ หลังสุดท้ายแต่ไม่ยอมท้ายสุดครับ โอ้ เนาะ ฝนตกรินซดซัดซัดซัดอย่างที่ผมบรรยากาศน่ามีเพศสัมพันธ์กันชิบเป่งเลยครับเนาะ ขอยัดหยับรนครับเนาะ คนมีคู่ก็จะเข้าใจกัน คนไม่คู่ก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง โอ้ บักเลยครับ คือเสียใจตัว โอ้ น้ำตาจะไหลครับ หลอนอีกแล้ว โอ้ นะ ชีวิตนี้คือเฮ็ดหยังบ่ขึ้นจักแนวครับเนี่ย คันได้แต่เล่นหำเจ้าของครับเนาะ โอ้ย บ่เข้า บ่เข้าสัตว์เกเรขึ้นครับ เอ้ย ตกใจแทบแย่ครับเนาะ หมอเขายิ่งบอกห้ามยกของหนักด้วยครับ โอ้ย ผมลำบากใจซิจังไร โอ้ย จังเลยครับเนาะ โอ้ย ไม่ได้ครับ ขออนุญาตเก็บกู้ครับ ถ้ามาฝากพี่ฝากหลอนลุงป้าน้าอา คือพยาบาลปุ๋ยเพิ่นว่าคือเก่า แต่ว่าเป็นได้แนวแก้ตัวใหม่ถูกทิ้งกันละไป <laughs> ลุงป้าน้าอา สวัสดีผีจกหัวครับเนาะ